สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวฟรีสไตล์คือเก่าครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ มาสามคนครับ แม่ใหญ่ มากับเซียนเห็ดมื้อนี้ ยามบ่าย เก็บเห็ดยามบ่าย เก็บเห็ดยามบ่ายพี่น้อง ไปลุ้นนำกันพี่น้อง สิมีเห็ดบ่ มื้อนี้มายามบ่าย มื้อนี้มายามบ่ายครับ ไปพี่น้องลุ้นกันว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่ ห่างๆ แล้วช่วงนี้ เข้ามาในป่าแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดหยังก็เอาเบิดละ เห็ด ยกเว้นแต่เห็ดเบี้ยบ่เอา ต่อได้บ่ ยังบ่ทันได้บ่ เข้ามาในป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยามบ่ายๆ สิมีบ่น้อ เบิ่งบรรยากาศป่าไปก่อนพี่น้อง เฮ้ย เห็ดปวกขี้เถ้าเว้ย พ้อแล้วพี่น้องนี่ นี่ เห็ดปวกขี้เถ้า ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดปวกขี้เถ้า เห็ดปวกขี้เถ้า เอ้า พี่น้อง พ้อเห็ดปวกอีกดอกหนึ่ง เห็ดปวกพี่น้อง ทำกินหมูนะพี่น้อง ดอกงามเลย ดอกเดียว เพิ่งได้ 2-3 ดอกพี่น้อง ปลาเห็ดเขาไข่เขียวพี่น้อง โอ้เห็นแต่ดอกเถาเว้ย พี่น้องเอา เป็นเสื้อไป เขามากลางป่าแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อเห็นอยู่ โอ้นี่พี่น้องเจอแล้วดอกนึง เห็ดกับไข่ครับ เห็ดกับไข่ดอกนึงพี่น้อง พอแม่งสู่งานต่อ มาไกลเติบพี่น้องเอ้ย พอดอกเดียว เห็นไหม เห็ดละโงกขาวพี่น้องโงกขาวบาน เอาคือกันแล้ววะ พี่น้องเอ้ย มาตั้งโดนแล้ว ตอนนี้พออยู่ พอเห็ดดอกเดียว นี่ ต่อพี่ตายนี่ มาขุดไอ้นี่นี่ มาขุดไอ้นี่นี่ พอเห็ดปวกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ยย่างตั้งโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ได้เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดปวกยังนี่คือ
ปวกอันนี้ปวกจิก
เห็ดปวกจิก
แมน
เห็ดปวกดอกจิกพี่น้องเอ้ยนี่ได้ซ้ำนี่ เบิ่งต่อพี่ตายใช่ อันนี้พอได้หลายอยู่พอได้แกงอยู่ ฝนมาตกหลายมื้อแล้วน้องเอ้ย พี่น้องผม เห็นบ่ จักดอก
สามดอกสี่ดอก
ใช่
จูม
โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง
จูม
เห็ดปวกเมื่อกี้เนาะ
บ่ตัวนี้เห็ดปวกบ่แม่นเห็ดปวกเมื่อกี้นี่
นี่ เห็ดปวกยังนี่
เบิ่งดิล่ะมันคนละดอกกันเลย ตัวนี้เห็ดปวกขาว
ขุดดิล่ะ
เดี๋ยวเคลียร์หาหมู่มันก่อนครับ นี่ดอกนึง
นี่จักดอกสามดอกบ่
คือบอกหมู่ใหญ่ๆคือเขาเนี่ย
ดอกตูมดอกหนึ่ง ดอกบานดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกบานโอ้ยบ่เป็นหมู่เนาะ ขุดขุด ส่วนมากเห็ดปวกนี่มันจะเป็นหมู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้มันบ่เป็นหมู่
พ่อกับพ่อจั่งซี้นำเขา
หมู่หน่อยบ่บ่มีหมู่ครบบ่
มันมึนบ่
มันดื้อบ่
นี่ครับ ใส่กระตาไว้
หอมเลยว่ะแต่ว่าหอมเห็ดว่ะ หอมเห็ดกับไข่ หอมในกระตาว่ะ
นี่ครับ งามงาม
ถ้าหมู่ใหญ่นี่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ฝนมันก็ห่างๆแน่เนาะ ดอกจูมนี่ดอกเดียวเนาะ
มีเพิ่นอื่นแล้วครับ
โอ้ยไปต่อพี่น้อง ตามโพ้นนี่ก็มีอยู่ดอกพี่น้อง พ่อบ่
พ่อพ่อพ่อ
นี่ก็ไข่กำลังงามเลย ดอกงามๆเลยตัวนี้ นี่ ดอกจุ่มๆสิละ
เก็บครับ
เก็บเลยรออะไร
ดอกเดียว
บ่มีอีกบ่ ส่วนมากก็ตามโพนสิละ แต่ว่าก็ห่างๆแล้ว ฝนบ่ลงมาพอเถื่อ เบิ่งธรรมชาติไปก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย นี่ล่ะ ดอกเดียวเนี่ยนะ
มันออกว่าไงมันเป็นไงล่ะ มันใส่เป็นไงล่ะ
นี่ปวกยัง โอ้ ดอกพี่น้องเลย จะได้บ่หลาย เห็ดก็เริ่มห่างๆเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็เบิ่งแล้วสิบ่ค่อยหมานปานใด ไกลทางออกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันใดเลย สิ เจ็ดยังดอกหนึ่ง นี่ไข่เขียว โอ้ยได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ทางออกแล้วพี่น้อง คือสิบ่มีดอกเห็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หาจน ได้ส่ำนี้ ไปแล้วพี่น้องรอสรุปผลงานกัน โอ้พี่น้องบ่ได้เห็ดดอกมื้อนี้ ย่างเมื่อยซื่อ เห็นแม่เราเก็บใบโมงเอาไปแกงเห็ด เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเมื่อกี้ผมมาเก็บ ไอ้เห็ดแดงเห็ดกอ เห็ดกอแดง กอแดงก็เอากันพี่น้องพอได้แกงกินได้คือกันเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเห็ดหยังแล้วก็เลยต้องเอานะพี่น้องถ้ามีเห็ดอื่นเฮาก็บ่เอา เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานจังหน่อย นี่พี่น้องผลงาน ได้บ่หลายดอก นี่เมื่อกี้เก็บเห็ดกอแดงได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้องเห็ดกอแดง ก็พอได้กินได้อยู่ดอก พุ่นไม่ไง ไม่ไงขนาดไม่ไงเราเป็นเซียนแล้วยังบ่ได้เนาะ
บ่ได้ก็ดอกได้แต่ใบโมงเด้อจ้า
โอ้ย ไหนไงเบิ่งแน่
นั่นเบิ่งเอาค่ะ
<laughs>
ฉันก็ได้3 ดอกเท่านั้นแหละเด้อจ้านั่น
ขนาดไม่ไงเราเป็นเซียนแล้วยังบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่มีหมด
ฮ้อนหลาย เอาได้เวลากลับแล้วพี่น้อง เวลาเมื่อบ้านแล้วก็
ดอกงามของมันอยู่ตัวแล้วเนาะ เอ้าโถท่า ก็เพราะมันแดดเอาเห็นแนวนี้ออกตัวนี้
แม่มันออกเมื่อกี้มันออกหลายเลยแม่มันออกเต็มอยู่ผมก็ว่าเอ้ามันคือหลายแท้ก็เลยเอา
เอาเขากินอยู่
แม่นพ่อได้แกงอยู่พ่อได้กินอยู่
งามอยู่เดี๋ยวนี้มันมีพ่นอีกพ่นหนึ่งอีกพ่นทางใต้อีกพ่นหนึ่งเห็นแนวนี้แหละเห็นบ่กัน
เดี๋ยวคอยพ่อดอกงามกว่าเรา
เห็ดกอยัง ไม่ได้กอขาวไม่เพิ่ง
เอาละพี่น้อง สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้คือเก่าเนาะพี่น้อง เมื่อแล้ว
ว่าให้กูเด้อหาดอก
สุดท้ายก็ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจังใดก็คอมเมนต์ติชมกันได้ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ทีมงานบ่าวฟรีสไตล์มาเก็บเห็ดยามบ่ายพี่น้อง บ่ค่อยหมานปานใด เจอกันคลิปหน้าครับ